คุณขวัญชัย ประภัสพงศ์ประธานบริษัทสื่อสากลจำกัด และประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ เปิดเผยว่างานจองพื้นที่
ว่า
Motor Expo สองพันยี่สิบสามได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการอย่างมากทั้งค่ายรถยนต์
นะครับ อี คิว เนี่ย คร่าวๆเลยก็คือ แต่เราทำ
รถจักรยานยนต์อุปกรณ์เกี่ยวเนื่อง
บังคับหมายถึงว่ามีกฎเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับ
เนื่องจากความสำเร็จของงานปีก่อนที่มียอดจำหน่ายรถยนต์
จากการที่เมื่อ
สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า
ที่แล้วเจอของ
คันรถจักรยานยนต์หกพันแปดสิบเก้าคันรวมสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด
ด้าน หน้าเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของเกณฑ์ที่เราเรียกว่าซื้อบัตร นะครับซึ่ง
คันส่วนธุรกิจเรือ
ปกติ งาน นั้นประชาชน
และกิจกรรมทางน้ำ
คนรายละเอียดหรือว่าเนื้อหา
สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่าสองร้อย ล้านบาทส่งผลให้เงินสะพัดในงานรวมมูลค่ากว่าห้าหมื่นหนึ่งพันล้านบาท
เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ รวม เหมือนอย่างข่าวลือที่ออกมานะครับ
และปีนี้มีการจัดแสดงอากาศยานร่วมด้วยจึงคาดว่าจะได้รับการต้อนรับจากประชาชนอย่างคึกคักยิ่งกว่าปีก่อนอย่างมากพบกับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่สี่สิบณ
ตอนนี้ก็คือรถเนี่ยทั้ง on ground แล้วก็ออนไลน์จะควบคู่กันไป นะครับ โดยที่ข้อดี ที่มันจะมีก็คือว่าสำหรับแคมเปญนี้เป็นที่บัตรเป็นสามสิบ
อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
จะเป็น
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เนื่องจากว่าเรา จัดงานในช่วงปลายปีนะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่มีบรรยากาศซื้อขายเนี่ยค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็ยังมีความเชื่อว่าปลายปีเนี่ยก็น่าจะมีบรรยากาศที่คึกคักแล้วก็โดยประกอบกับ บริษัทที่จะมาเข้าร่วมงานเนี่ยนะครับก็มีจำนวนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็รถที่จะมาแสดงในปีนี้ก็เท่าที่ เราได้รับข่าวมาก็ก็มีความน่าสนใจไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา ประกอบกับหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวน แบรนด์ที่มากขึ้น รถที่น่าสนใจขึ้นผมก็คิดว่าปีนี้เนี่ยก็ในในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่สี่สิบเนี่ยก็น่าจะมีสีสันมีความน่าสนใจไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเลยครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะๆ เราเปิดทั้งสองทางเลยทั้งมีทั้ง on ground on ground ก็มาดูงานแบบเห็นเห็นตัวกันเลย แล้วก็ออนไลน์ก็ได้ออนไลน์นี่ดูทางทางคอมพิวเตอร์ได้ทางทางมือถือได้ ทั้งสองตลาดนี่นะครับ มันก็ปีที่แล้ว on on ground เนี่ยได้มาล้านสามล้านสามสามแสนคน ปีนี้ก็อาจจะโตขึ้นนิดหน่อยเป็นล้านสี่แต่ว่าออนไลน์เนี่ยนะครับปีที่แล้วได้ประมาณแสนสี่ปีนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะขึ้นมาประมาณใกล้ๆสองแสนมาดูกันเยอะๆครับ ทั้ง on ground และออนไลน์ครับ งานมหกรรมยานยนต์ ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบ ครับ